สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ร้าน Overhorn Sound Bangkapi ครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามทางช่องทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ในวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆ รถ Honda CRV Gen หก มาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงกันครับ เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพเสียงที่มีรายละเอียดเสียงที่ดีสไตล์ SQ และสามารถฟังนอกรถแบบ SQL ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาแนะนำว่าอุปกรณ์แบบไหนถึงจะติดตั้งและดูลงตัวให้กับเจ้ารถ Honda CRV Gen หก คันนี้ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำของแต่งกันเลยครับ เซตนี้ตอบโจทย์ในด้านของการฟังที่มีรายละเอียดเสียงที่ดี รวมถึงยังอัดแน่นไปด้วยพลังเสียงเบสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเซตนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เริ่มต้นครับที่หัวใจหลัก คันนี้เราเลือกติดตั้ง Digital Signal Processor หรือที่เขาเรียกกันว่า DSP ครับ DSP ที่เราเลือกใช้ในวันนี้จะต้องรองรับ system ของอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราเลือกใช้แบบ Input สี่ Channel Output แบบ สี่ Channel เพื่อการปรับแต่งและควบคุมสัญญาณหาเจ้าตัว Active Subwoofer ในวันนี้นั่นเองครับ และ Subwoofer ที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็ยังมีขนาดที่ใหญ่ โดยที่คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปตีตู้ครับ รองรับพลังเสียงเบสขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับ ติดตั้งบริเวณหลุมยางอะไหล่นั่นเอง ถัดมาครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่ สาม ชุดลำโพง คันนี้เราเลือกใช้ชุดลำโพงที่มีความไวที่ดีนะครับ และได้คุณภาพเสียงสไตล์เสียงที่มีความสดใส มีรายละเอียดเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับเราจึงเลือกใช้ลำโพงทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะครับสำหรับการติดตั้งเข้าที่ตำแหน่งประตู โดยจะประกอบไปด้วยครับชุดลำโพง tweeter เพิ่มความสดใส กล่อง Passive Crossover กล่องแบ่งสัญญาณเสียง แล้วก็ลำโพง Woofer ให้เสียง mid bass ที่มีความกระชับหนักแน่นออกมาจากตัวประตูรถเลยครับ และเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนในการติดตั้ง ว่าจะต้องติดตั้งแบบไหนนะครับ เพื่อให้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และได้คุณภาพเสียงที่ดีออกมาเลยนั่นเองครับ เมื่อคุณผู้ชมมาดูที่ห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายของเจ้า Honda CRV Gen หก คันนี้ เราได้เลือกติดตั้ง Active Subwoofer Sub ในหลุมยางอะไหล่มาพร้อมกับเบสขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เจ้าตัวไฮบริดเนี่ยที่มีแบตเตอรี่อยู่ทางด้านท้ายเนี่ยยังจะสามารถติดตั้ง Subwoofer ในหลุมยางอะไหล่ได้ด้วยเหรอครับ คันนี้สามารถติดตั้งได้ครับ โดยครับเขายังมีพื้นที่สำหรับการเก็บหรือใส่ของนะครับ เราก็เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เป็นการติดตั้งซับวูเฟอร์เข้าไปครับ โดยยังใช้เจ้าตัวแผ่นชิ้นโฟมเดิมนะครับในการรองรับน้ำหนักตัวโคมที่จะมาวางเข้าไปอีกชั้นหนึ่งครับ และอุปกรณ์ service ต่างๆครับก็ยังอยู่ภายในรถสามารถใช้งานได้สะดวกสบายเหมือนเดิมครับ เพิ่มความสดใสและเพิ่มรายละเอียดเสียงให้กับผู้ฟังทางด้านหน้าครับ คันนี้เราเลือกติดตั้งชุดลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นสำหรับคู่หน้าและคู่หลังนะครับ การติดตั้งของคู่หน้านั้น ประตูที่มีบานใหญ่แบบนี้ครับ เราเลือกติดตั้งชุดลำโพงวูฟเฟอร์ขนาดไซส์ หกจุดห้า นิ้ว ที่สามารถใส่ในรถ Honda CRV Gen หก คันนี้ได้พอดีแบบนี้เลยนะครับ ลำโพงวูฟเฟอร์ตำแหน่งนี้จะช่วยเสริมทำให้ mid bass นั้นมีความหนักแน่น มีความกระชับมากยิ่งขึ้นครับ โดยมีการเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยครับ เพื่อทำให้ตัวชุดลำโพงวูฟเฟอร์ตัวนี้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และยังช่วยลดอุณหภูมิความร้อนจากภายนอกด้วยวัสดุอลูมิเนียมฟอยล์ของแบรนด์ Copper และตำแหน่งที่สองครับลำโพง tweeter เราก็เปลี่ยนชุดลำโพง tweeter ใหม่ใส่เข้าไปในช่องตำแหน่งเดิมของเสา A เดิมของตัวรถนะครับ ใส่ได้พอดีแบบนี้เลยครับ ชุดลำโพงสำหรับประตูบานหลัง คันนี้เราติดตั้งลำโพงสองทางแบบแยกชิ้นอีกเช่นกันนะครับลำโพงเขาจะประกอบไปด้วยลำโพงวูฟเฟอร์ทางที่หนึ่งและ tweeter ติดตั้งเข้ากับแผงประตู และกล่อง passive crossover ครับกล่องแบ่งสัญญาณเสียง